จะตัด
อันนี้ผมร่วง นี่คือร่วงตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะแบบว่า
อ๋อนี่คือปัญหาผมร่วง จริงเหรอ เคยมีปัญหาเรื่องของผมร่วงมาก่อนด้วยเหรอคะพี่ลอล่า
เว้าไปเลยเว้าเว้า
ใช่ใช่ใช่ค่ะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะทำไมเราไม่เคยเห็นไฝที่หัว
อ๋อ
มันก็
อ๋อ
อ๋อ
เห็น
มันก็
มันก็โผล่ออกมา
เพราะมันบาง
เห็นมา
ค่ะ
มาก คราวนี้ตัดให้สั้น
เลม
ค่ะ
สั้นแบบนี้เลยนะ
หูตัดสั้นอย่างนี้
อืม
ใช่เคยแบบทำ
ด้วย
skinhead ด้วย
เฮ้ย
ก็ไปเจอคุณอั๋นภูวนาถ
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็แนะนำให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นเขาบอกว่าพี่ลาล่าแบบว่ามันธรรมชาติมันธรรมชาติ
อ๋อ ค่ะ
แล้วเราก็เลยอ่ะลองเอามาใช้ดู
อืม
ค่ะ
ทั้งหมดนี่คือมาจากของในครัวพูดง่ายๆใช่
ค่ะอืม
ค่ะ
พี่ก็เลยชอบมากมันจะเป็นแบบอัญชัน
ค่ะ
อืม
ส้มป่อยมะกรูดอะไรอย่างเงี้ยสระแชมพูตามปกติเลยเสร็จแล้วก็ใช้ครีมนวด
ค่ะ
พอใช้ครีมนวดเสร็จสุดท้ายนะคะ เราก็ใช้เซรั่มก็จะมีนะคะมีเซรั่มนะคะซึ่งใช้อันนี้เป็นโทนิก
ค่ะ
โทนิก
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวให้ดูก็ได้นะคะ
อืม
คือสำหรับลอล่านะคะเราจะเริ่มจากโทนิกก่อนเหมือนโทนเนอร์เนาะเวลาผู้หญิงแบบต้องการแบบเปิด
ค่ะ
อ๋
รูขุมขน
เริ่มแรกเริ่มแรก
อค่ะ
ใช่อันนี้เป็นสูตรของลอล่านะคะลอ
กับผมก็ต้องมีโทนิก
ค่ะ
ล่าก็จะเปิดรูขุมขนก่อน
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ใช่ก็จะเนี่ยค่ะพอเนี่ยมันจะอย่างเงี้ย
โอ้โอ้แต่นี้
คือบอกนะว่านี่คือธรรมชาติ
มันแห้งเลยไหมอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันยังไม่แห้งมันจะเย็นค่ะอ๋อมันจะ
ถ้ามันไม่ได้นะ
มันจะ
ออก
เย็น
อันนี้คือฉีดไปที่หนังศีรษะใช่ไหม
มาเป็นละอองฝอย
ฉีดไปที่หนัง
คะ
อุ้ยเย็นน่ะ
ศีรษะ
อืม
ค่ะ ใช่ฉีดไปที่หนังศีรษะ
ค่ะ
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 เสร็จแล้วเหมือนมันเปิดรูขุมขน
กลิ่นดีว่าผมมันจะเกิดขึ้นใหม่ด้วยไหมคะ
โอ้ขึ้นค่ะขึ้นตอนนี้ลูกผมพี่เนี่ยมี
อืม
จริงๆนี่ไงชี้ๆเลย
ลูกผมขึ้นตลอดเวลาจะ50แล้วนะ
โอ๊
อุ๊ยจริงปะเนี่ย
ย
ใช่
จริงเหรอพี่ลอล่า
ใช่ใช่ใช่
เธอคนอายุจะ50ไม่มีผมแบบนี้
แล้วไว้ผม
ไม่
จริง
ไม่มี
ไม่ไม่ใช่เราจะกลัว
นี่ถ้าคนอายุ 50 น่ะฟาร่าแล้วนะ
ไม่มี
ดัดฟาร่าดัดหยิกแล้วนะ
เออ
จะได้หัวแบบ
ใช่ใช่
ฟาร่างูเห่าอย่างนี้เลย50อ่ะจริง
หนาๆ ว้าวก็ถือใครที่อยากจะมีเคล็ดลับผมสวยนะคะ ก็ไปโทรไปได้เลยนะคะ
ค่ะ
นี่คือเคล็ดลับดีจากพี่ลอล่าวันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมาก
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่
ค่ะ
ค่ะพี่ลอล่าขอบคุณ
ะขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่
ค่ะ
น้องๆ น่ารักมาก รายการนี้น่ารักมาก
ะ
คุณผู้ชมต้องติดตามกันต่อไป
ได
โอ้
นะคะ
้ ค่ะขอบคุณค่ะพี่ล
ยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อล่าช่วง